กราบสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านทุกคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางไกลทางไกลพี่น้อง FC แฟนคลับสาวฟลุ๊ค พลาญชัยพี่น้อง FC แฟนคลับหมอลำทุกท่านทุกคนบ่ว่าสิเป็นพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่บอยศิริชัยพี่แอนอรดีป๊อตโจยมนีนฮักแพงวรัญญพร FC ทุกท่านค่ะพี่น้องคะขอบคุณที่เขามารับชมเขามาติดตามในมือนี้ พี่น้องคะกระแสแรงโอ้โหเหตุให้ FC แฟนคลับนี่พากันตื่นเต้น หลังจากที่เมื่อคืนนี่ทางด้านหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นได้มีกลุ่มปิด ให้พี่น้อง FC แฟนคลับเขามารับชม 10 ปีหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี่มีกลุ่มปิดรับเชิญคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะพี่น้องคะเมื่อคืนก็ได้รับชมทางด้านคุณแม่นกน้อยอุไรพรโอ้โหเหตุให้สาวฟลุ๊ค พลาญชัยนี่ ตื่นเต้นอย่างแรงว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องขาแบบพ่อพอแล้วเมื่อคืนสาวฟลุ๊ค พลาญชัยซื้อกลุ่มปิดเขาไปเบิง เฮ็ดให้โอ้ยสาวฟลุ๊ค พลาญชัยนี่ขนลุกว่าสิเป็นตอนล่ำเลืองตอนที่ คุณแม่นกน้อยอันเข้าไปในฉากล่ำเลืองเฮ็ดให้มีความขลังความแบบ ในหมอลำอย่างแท้จริงค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดให้ FC แฟนคลับมาค่ะหลายคน ประกาศบอกว่ารอชมคุณแม่นกน้อยอย่างเต็มทำออกมาได้ดีมากคุณแม่นกน้อยหลังจากที่ไปรับเชิญวงคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะศิลปินบอกว่ากระแสแรงไม่หยุดสำหรับด้านคุณแม่นกน้อยอุไรพรศิลปินหมอลำแห่งวงหมอลำคณะเสียงอีสานนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นเป็นระดับหมอลำบรมครูหมอลำที่แบบ เอิ้นว่า เว้าให้เว้าเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ หมอลำที่ไม่มีวันตายก็คือหมอลำคณะเสียงอีสาน พี่น้องคะ FC แฟนคลับมาค่ะหลายคนตั้งตารอคอยว่าสาวฟลุ๊ค พลาญชัย สิเว้าหยังให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้องคะเข้าเรื่องเลย FC แห่โหวตขอโชว์ใหญ่แม่นกน้อยหลังยื่นไมค์เดี่ยวครั้งแรกในรอบ10 ปีกระแสแรงไม่หยุดสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรศิลปินหมอลำแห่งวงเสียงอีสานที่คืนเวทียื่นไมค์เดี่ยวเมื่อคืนที่ผ่านมาในคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยสร้างปรากฏการณ์สุดอบอุ่นให้แฟนเพลงทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่โดยแม่นกน้อยอุไรพรได้ขับกล่อมบทเพลงในตำนานอาทิดังนกขมิ้น อย่าด่วนรัก ที่รักจ๋าน้ำตาเมียและก็นกจ๋าดำ คีรีมาลาฝั่งซ้ายไอคำลำพันเกี่ยวข้าวดอรอแฟนซึ่งล้วนเพลงที่ฝังในใจแฟนๆมาหลาย มาหลายทศวรรษค่ะพี่น้องทำเอาผู้ชมซึ้งและประทับใจจนโซเชียลลุกเป็นไฟสำหรับทางด้านคุณแม่นกน้อยอุไรพรหลังจากที่เมื่อคืนไปรับเชิญที่ กลุ่มปิด 10 ทศวรรษ เอิ้นว่า 10 ปีหมอลำใจเกินร้อย1ทศวรรษนี่แหละค่ะพี่น้องคะ โอ้ยเมื่อคืนนี่แอดมินนี่ บอกพี่น้องเลยค่ะว่า บ่เคยให้ กับหมอลำจังสี่จักเทีย เคยให้ล่าสุดกับ นำพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่า แอดมินนี่ฮักเพิ่นแฮง รักที่สุด รักเหมือนพี่สาวจริงๆก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะ ที่สำคัญนี่คือการยื่นไมค์เดี่ยวครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีของแม่นกน้อยทำให้ แฟนคลับต่างพากันแห่โหวตร้องขอโชว์ใหญ่เต็มรูปแบบอีกครั้ง เพื่อสานต่อความสุขและเก็บภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเมื่อคืน FC ขอโชว์ใหญ่กับด้านคุณแม่นกน้อยอุไรพรหมอลำแห่งเมืองอุดรธานีเรียกว่าเป็นหมอลำในตำนานก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะ FC แฟนคลับพากันแห่ส่งกำลังใจว่าโอ้คุณแม่นกน้อยอุไรพรคะทำออกมาได้ดีมากไม่เคยเห็นใครที่จะทำออกมาได้ดีเท่าคุณแม่นกน้อยอุไรพรเมื่อคืน ทางด้านหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำใจเกินร้อยอย่างพี่บอยศิริชัยแล้วก็คุณพี่ซอแอนอรดีค่ะพี่น้องคะทำออกมาได้ดีมากทำโชว์แบบยิ่งใหญ่อลังการก็ว่าได้เลยค่ะพี่น้องคะสำหรับโชว์ หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี่โชว์แม่นกน้อยอุไรพรแบบออกมาแบบอย่างยิ่งใหญ่ตอนล่ำเลืองนี่ แบบตอนล่ำเลืองนี่สาวฟลุค พลาญชัยไห้น้ำก็ว่าได้เลยค่ะพี่น้องคะตอนพี่บอยศิริชัยล่ำฉากเสียชีวิต แบบ ล่ำแบบเหมือนอยู่บ่ได้แล้วต้องไปแล้วจังสี่แม่ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะเรื่องเล่าในมื้อนี้สาวฟลุค พลาญชัยก็ได้นำมาให้พี่น้องฟัง FC แฟนครับก่อนอื่นเลยค่ะพี่น้องคะ สาวฟลุค พลาญชัยก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพี่น้องคะโอกาสหน้าฟ้าไม่พอกันค่ะ